นะปีนี้ สิเฮ็ดนาโยนลองเบิ่งพี่น้อง การตกกามี3เวอร์ชันเนาะ มี3แบบพี่น้อง ที่เหมาะกับยายจิ๋ว ดินในหน้านี่ก็เป็นดินเหนียวนะพี่น้อง ดินเหนียวแช่น้ำ อุปกรณ์ในการเฮ็ดก็มีสแลนดำ แล้วก็ อีหยังไงเนี่ยก่อสร้าง เจียงเนาะเจียงไม้โอเคแล้วก็จอบ แผ่นเพาะแผ่นถาดเพาะ ไปซื้อมาแผ่นละ13 บาทด้วยจับปีนี้ แล้วก็ถุงปุ๋ยที่ตัดเครื่องเนาะแล้วก็แพร่ออก อันนี้คือ อันนี้สิเอาดินใส่ข้างบน2เส้นนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยว่านเม็ดข้าว แล้วถาด อันนี้มี10ถาดเนาะ หาถาดหนึ่ง สีโรยเมล็ดข้าวไว้ข้างล่างก่อนพี่น้อง แล้วก็เอาดินเหนียว นี่มาละเลงข้างบน อีกหาถาดหนึ่ง สีละเลงดินเหนียวก่อนแล้วก็เอาข้าวขึ้นข้างบนสีเบิ่งว่าวิธีใด มันสีดีที่สุด มันสีงอกมันสีออก มันสีได้ผล เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ยายจิ๋วเฮ็ดนาแบบนี้ เพราะว่านาเจ้าของมันก็บ่หลายพี่น้องทั้งหมดมันมี3ไร่พื้นที่เฮ็ดนาเนาะมี3ที่เฮ็ดนาผายได้ ปกติเฮ็ดผาย แห้ง ปีใดฝนตกชุกสิเฮ็ดผายน้ำตุ่ม แล้วปีที่ฝนตกชุกผายน้ำตุ่มย่ำใด ตรงนี้เครื่องงาน ตรงนั้นอีกงานหนึ่ง มันสิบ่เกิดพี่น้องมันสิได้มาสูบน้ำออกโอ้ย เมื่อยพี่น้องบัดนี้ปีนี้ยายจิ๋วก็เลยศึกษามาพี่น้อง ก็เลยคิดว่าสิเอาแบบ นาโยน เฮ็ดหลุมเพาะซะก่อน ถ้ามันได้ผลดียายจิ๋วก็สิเฮ็ดต่อไป การที่เฮาเฮ็ดนาเพราะว่าเฮาต้องซ่อมฝนซ่อมฟ้าเนาะเอามา เบิ่งวิธีเฮ็ดเลยพี่น้อง เฮ็ดไปนำกัน หาถาดนี่ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง เอาอันนี้แช่น้ำก่อนแล้วพี่น้อง ว่านไปธุระมันอยาก หักเงาจังหน่อย ปกติถ้าคืนเดียวจะพอดี แช่น้ำคืนนึงแล้วเอาห่อออกขึ้นมาใส่กระสอบอีก คืนนึง สิพอดีอันนี้มันเป็น2คืนไหมพี่น้องอยู่ในกระสอบ หากมันอย่างเงาจังหน่อยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดได้คือเก่า เอาตักเอาขี้ตมมาดิพี่น้อง เอาขี้ตมไประเรง ยี่ยี่ยี่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ปานลิ้นของเห็นหน่อยเนาะ เป็นยังไงพี่น้อง ดินต้อง ละเอียดอีหลีเนาะ ดินบ่เละปานใดเด้นี่พี่น้องเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเอา ลองดูสิ เป็นยังไง ขั้นตอนมันหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใจบ่เย็นนี่ก็ ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องบ่ลองบ่รู้ ปาด เห็นมันเฮ็ดคือง่ายนี่มันบ่ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ไล่ขี้ดินให้มันลงหลุมพี่น้อง แต่ว่าถ้าเพาะได้นี่ก็ โอเค รู้สึกว่าจะง่ายแล้วอีกขั้นตอนหนึ่ง ต้องมีความใจเย็น เอาพื้นเฮ็ดหน้าที่ว่ายากก็บ่ยากง่ายก็บ่ง่ายพี่น้อง ต้อง ถ้าว่าบ่ให้เฮ็ดหน้านี่ก็บ่ได้คือกันพี่น้อง ต้องเฮ็ด บ่แม่นดูเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเฮ็ดน่ะแหม คล้ายๆมัน ลูกชาวนาเนาะมันเข้าสายเลือดแล้วล่ะเฮ็ดไว้ถ้ากินน่ะแหมพี่น้อง พอฝนตกแล้วก็โอ้ยอยากลงไร่ลงนา เฮ็ดพอได้กิน ต้องมีหลายอาชีพเนาะ ขูดออกพี่น้อง หลังจากละเลงเต็มแล้วขูดออกให้มันเห็นหลุม เห็นวงของหลุมนี่พี่น้อง ยามนั้นอัน พระเจ้าว่าหากมันนั่นถ้าเฮาบ่เฮ็ดให้มันเห็นวงของหลุมนี่ หากมันสิต่อกันนะ หากเข้านะพี่น้อง มันสิเป็นพืชเดียวกันมันสิยากมันสิเอาออกจาก เต้ามันยากว่าซั่น บัดนี้สิลองรดน้ำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำให้ เขา เป็นหลุมไผหลุมมัน การเล่นของเงินหน่อยเนาะพี่น้อง นี่รดน้ำก่อนนี่ เขี่ยขี้ดินออก เดี๋ยวรากมันจะเกาะกัน เที่ยวลงมาหดน้ำ มือละเทือพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังค่อยไปเบิ่งอัน ตกใส่ ถุงปุ๋ยแล้วก็ใส่ ข้างบนเอาเมล็ดพันธุ์ใส่ข้างบนนะจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวสิตามด้วยหดน้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง